สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ วันนี้ก็อยู่กับ BD ครับ BD 25ฝาแดงนะครับนี่ นิสสันฝาแดงนะครับ อันนี้ก็มาในคราบเครื่องชุดน้ำนะครับปั๊มน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊ม4 นิ้วนะครับ ลำนี้ก็ เอามาใส่ล้อนะครับ เพราะว่า เสียสวนทุเรียนเขาซื้อมาจากจังหวัดจันทร์นะครับ มันจะมาแค่ตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มเครื่องแล้วก็โครงพวกนี้นะครับ ถังน้ำมันไม่มีนะครับถังน้ำมันไม่มี หม้อน้ำใบพัดไม่มีหม้อน้ำไม่มีนะครับพอดีก็เลย เอามาติดตั้งนะครับ เอามาติดตั้งถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันเพิ่มนะครับแล้วก็สร้างฐานขึ้นมาใหม่นะครับ เดินสายเข้าเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นถัง30 ลิตรนะครับ แล้วก็มีใส่ล้อนะครับ ใส่คานแล้วก็ใส่ล้อนะครับ แล้วก็จะเป็นดุมล้อหน้าครับล้อหน้าของ Big M นะครับ เพื่อความทนทานของลูกปืนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ ใส่รังผึ้งหม้อน้ำนะครับ อันนี้ทำสีเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยว เอามาน้ำมาใส่ ก็จะเป็นระบบน้ำนะครับ เหลือวาล์วน้ำครับวาล์วน้ำยังไม่ทันได้มาใส่นะครับ แล้วก็จะมีทำจุดนะครับจุดลาก สำหรับพ่วงใส่กับรถไถนะครับรถไถนั่งขับนะครับ พ่วงใส่กับรถไถนั่งขับนะครับ แล้วก็จะมีขาตั้งให้ด้วยครับตั้งขาตั้ง เพื่อปรับระดับนะครับเพื่อให้เครื่องอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ นี่ก็จะเป็นข้างหน้านะครับ สวยๆนะครับ อันนี้ก็ช่างแสนกำลังพ่นสีอยู่นะครับ หนาๆเลยนะช่างแสนนะ เอาให้เยิ้มเลยนะครับ เวลาตั้งเครื่องนะครับ เวลาตั้งเครื่องก็ต้องให้หัวมันเชิดนิดนึงนะครับเพื่อ อะไรครับเดี๋ยว เวลาน้ำมันเครื่องมันไหลนะครับ มันเครื่องมันขึ้นมาเลี้ยงข้างบนฝาสูบนะครับ มันจะไหลมาแบบนี้นะครับไหลมาลงข้างหลังเครื่องนะครับ แล้วก็จะช่วยให้นะครับนี่ น้ำมันเครื่องที่มันไหลลงจากข้างบนนะครับมันจะได้ไหลลงไปที่อ่างได้อย่างรวดเร็วนะครับ ต้องให้เชิดนิดนึงนะครับเพราะว่า เพื่อเป็นการไหลของน้ำมันเครื่องจะได้ไหลได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าอยู่ในตัวรถนะครับอยู่ในตัวรถมันก็เชิดเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้ตั้งขนานนะครับเครื่องรถเรานะครับ ลองไปสังเกตดูนะครับ มันจะเชิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ลองดูเจ้าล็อกกี้ก็ได้ครับเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม มองออกเลยนะครับเนี่ย ข้างหน้ามันจะสูงกว่านะครับเนี่ยข้างหลังมันจะต่ำกว่านะครับ มันจะเชิดนิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะรถรุ่นไหนๆนะครับ เป็นเหมือนกันทุกคันนะครับ เพราะว่าวิศวกรก็ออกแบบมาแบบนี้นะครับมันอาจจะมีข้อดีของมันนะครับเขาถึง ทำมันมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ระหว่างเหลือทำสีนะครับ ทำสีแล้วก็ ส่งงานนะครับ ก่อนจะส่งงานเดี๋ยวจะ test สตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ กดติดตามมาเลยครับเดี๋ยว ผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วก็ไปส่งนะครับส่งลูกค้าเดี๋ยวให้ลูกค้าลองปั๊มน้ำให้ดูเลยได้เลยนะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลัง ทำระบบน้ำไว้รอนะครับ กำลังซื้อท่อซื้ออะไรมาเดินระบบน้ำไว้รอนะครับ เดี๋ยวเครื่องลงไปจอดนี่ก็ ทำการลองปั๊มดูนะครับว่ามันจะดูดได้แรงแค่ไหนนะครับท่อ4 นิ้วเนี่ย มันอาจจะแรงจริงๆนะครับ ปั๊มก็เป็นของ คูโบต้านะครับเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าอัน เก่านอกหรือว่าของใหม่ ก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญนะครับเพราะว่า เครื่องลำนี้มันมาจากจังหวัดจันทร์นะครับเพราะว่าทางนู้นเขา จะใช้กันแบบนี้นะครับในการรดน้ำสวนทุเรียนนะครับ ทางคนขายก็บอกว่าไม่ต้องมีหม้อน้ำก็ได้นะครับก็จะต่อก๊อกนะครับเมื่อมาระบายให้นะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีหม้อน้ำจะดีกว่านะครับ เครื่องเรามันก็จะไม่ผุไวด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้มีน้ำยาหล่อเย็นเพื่อไปรักษาเหล็กนะครับ ไม่ให้เหล็กมันผุง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มารับชมกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ